แอร์เสียฝนตกเปิดกระจกไม่ได้ โอ้โห เป็นเหตุการณ์ระทึกขวัญจริงๆนะครับ ตายตายตาย แอร์เสียฝนตกเปิดกระจกไม่ได้ ทำท่าทำท่ามาหลายวัน จนได้วันนี้มาเอาออกมาวันฝนตกพอดี อ๋อเปิดกระจกไม่ได้ โอเค หาช่างก่อน ลองเอามือทุบๆตรงคอนโซลฝั่งซ้ายใต้เก๊ะเนี่ยนะฮะปั้งปั้งตรงนี้นะครับ เออ กลับมาติดครับแอร์ วันนั้นช่างบอกไว้นะครับ พอดีนึกขึ้นได้ ลองดูเฮ้ยกลับมาติด แสดงว่าน่าจะเป็นตรงนี้อะไรสักอย่างวันนั้นช่างบอกนะเสียนะ คิดว่านะครับ โอเคแล้ว วันนี้รู้ปัญหาขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง ได้ละ โอเค สวัสดีครับ Morning ครับ ฝนตกตกปล่อยปล่อยปิดต่อเนื่องมาหลายวันนะ วันนี้เดี๋ยวไปส่งให้นะครับ เพื่อนๆที่เช่าพระไว้นะครับ รอนิดนึงเนาะ พรุ่งนี้น่าจะถึงนะครับ เดี๋ยวจะส่ง อี เอ็ม เอส ให้เลย จะถูกสะแพงก็ อี เอ็ม เอส ไปเลยนะครับ จะได้ถึงไวๆนะ ทุกที่ก็แค่ปากซอยนะครับ